สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเมย์แล้วก็ Young at Heart Show ค่ะ วันนี้เมย์เอาใจคนที่ชอบทานเจอยู่แล้ว หรือว่าทานมังสวิรัติอยู่แล้ว อยากจะทำเมนูง่ายๆที่บ้านกับเมนูก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเจค่ะ แต่ว่าจะทำยากไหมวัตถุดิบมีอะไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับคุณเมย์เจ้าของร้านเมย์วิจิโฮมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เมย์คะวันนี้เรามีเมนูที่หลายคนอาจจะเจอตามแบบว่าข้างนอกขายกันอยู่แล้วใช่กับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเจ
ทั่วไปอืม จ้ะ
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเจอย่างที่บอกชื่อว่าเจอยู่แล้ว
อืม
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าวิธีการทำหรือวัตถุดิบเนี่ยมันต้องเตรียมอะไรยังไงบ้าง
โอเค
เดี๋ยววันนี้ให้พี่เมย์แนะนำหน่อย
ได้เลย ได้เลย
ได้เลยค่ะ
จ้ะ
เริ่มที่น้ำจิ้มใส่อะไรก่อนคะ
จ้ะเอาเอาไอ้นั่นมาให้พี่เมย์หน่อย ไอ้รากขึ้นช่ายอ่ะพี่เมย์ก็จะใช้แทน
ได้ค่ะ อ๋อต้องเอามา
รากผักชี
ใช้แทนรากผักชีแล้วก็ต้องหั่นก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือ ใช่ อ่ะ โอเค จากนั้นก็จะเป็นตะไคร้
ได้ค่ะต่อด้วย
อ่ะ นิดเดียวพอ
ได้ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นใบมะกรูด
ต่อด้วยใบมะกรูด ใช้ใช้เยอะไหมคะหรือว่า
ไม่ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่หรอก อ่ะ ทีนี้เผ็ดไหม
เผ็ดหนูทานเผ็ดค่ะ ตำได้ที่แล้วต่อด้วยอะไรคะ
ใช่ พี่เมย์ก็จะต่อด้วยถั่ว
โอ้
อ่ะ เดี๋ยวพี่เมย์ใส่นี่ก่อนนะน้ำตาลน้ำตาล
โอเคค่ะ น้ำตาลมะพร้าว
เพราะว่าเราไม่ใส่ผงชูรสไง
ค่ะ
อ่า โอเค
โอเคค่ะ ก็ใส่ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาวโรด
ลงไป ใส่มะนาวดีกว่าค่ะเพื่อความเปรี้ยวแซ่บ
ถูกต้องจ้ะ โอเค โอเค
และน้ำจิ้มลุยสวนของเราก็พร้อมแล้วค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้น้ำจิ้มของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกับขั้นตอนต่อไปเลยของก๋วยเตี๋ยวลุยสวนทำอะไรก่อนดีคะ
จ้ะ ผัดเครื่องละผัดไส้ผัดไส้
ผัดเครื่องผัดไส้
อ่า โอเค เราเริ่มจากหั่น
เริ่มแรกเราใส่อะไรก่อนคะพี่เมย์
เห็ดหอมก่อน
เห็ดหอม
จากเห็ดหอมที่เราแช่ไว้อะนะ
ก็นำมาหั่น
โอเค พี่เมย์ก็จะมีน้ำมันลงนิดนึงนะ รีดน้ำมันเขานิดเดียว อ่ะไปไงได้ละเห็นไหม
โอเคพอ
เห็นสีไหม
เห็ดหอมของเราเนี่ยได้ที่สีได้กลิ่นได้
อืม อืมผัดต่ออะไรที่มันจะยากขึ้นก็ตัว
ใส่อะไรต่อคะพี่เมย์
เอ่อ แครอท
นี่
เมย์มาคลุกให้พี่เมย์หน่อย
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เมย์จะ พี่เมย์จะหั่นเห็ด
รอเวลานี้มานานแล้วค่ะ
ออรินจิ พี่เมย์เพิ่มเห็ดออรินจิไปหน่อย มันจะได้มีเนื้อ
จะได้ รู้สึกถึงแบบการเคี้ยวหนึบหนับหนึบหนับ
อืม เดี๋ยวพี่เมย์ใส่ถั่วลันเตาก่อน
ใส่ถั่วลันเตาก่อนใช่ไหมคะ
ก็ใส่
ปกติไม่เคยกินแบบเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยค่ะ เมย์จะกินแต่ในพวกแบบโคเพสอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่เมย์ปรุงรสนิดนึงนะ ก็ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวที่เรา
น้ำตาลมะพร้าวละลายน้ำต่อด้วย
อ่า ฝาเขียว
ฝาเขียวสูตรเจนะคะพริกไทยดำป่น
นิดนึง อืมแล้วก็พี่เมย์ขอน้ำมันงานิดนึงเนาะ
ได้เลยค่ะโอเคแล้วก็ ผัด
อืม
คลุกเคล้าให้เข้ากันอืม เอาล่ะตอนนี้นะคะตัวไส้ของเราเนี่ยก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ขั้นตอนต่อจากนี้ค่ะ
ห่อเลยจ้า
ห่อเลยนะคะ
อ่าอันนี
โอเคมา
้
เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมนี่คือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเจนะคะเป็นไงคะทำง่ายไม่ว่ามีประโยชน์อีกต่างหากแล้วก็บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนสามารถเอาไปทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมค่ะทำตามไม่ทันสามารถไปชมย้อนหลังได้นะคะที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท Misterban ดอท คอม ค่ะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาของเมย์แล้วก็พี่เมย์แล้วนะคะ
จ้ะ
ยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ